สวัสดีครับ พบพ้อกับสมัยน้อย มื้อนี้ออกหมายมาหาเลาะยิงปลาครับ ได้หยุดงานครับผม ปลา หมายนี้ครับ สวยมากครับ หมายนี้ น้ำนี่บ่ต้องเว้าถึง น้ำ 3 เมตร เหลียวเบิ่งฮอดพื้น ปลาก็มีแต่โตใหญ่ครับ แต่ว่ายิงบ่ได้ มันอยู่เลิก พู้นน่ะ มาอีกแล้ว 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 ป๊าด มันอยู่เลิกโพดครับ เบิ่งนี่ น้ำใสติดพื้น ป๊าด ปลาก็แล่นอยู่พื้นเลยแหมครับ ปลาบ่ลอยเลย ป๊าด เมื่อกี้ก็เห็นปลาข่อครับ มาสองสามคู่ แต่มีแต่ตัวใหญ่ครับ สมัยน้อยก็บ่กล้ายิง มันอยู่เลิกโพด เอา ติดตามครับผม ติดตาม ปลาหมายนี่มันบ่ยอมจิบเลยแหมครับ ถ้ามันขึ้นมาจิบนี่สวยงามเลย ปลาหลาย น้ำใส มาแต่ละตัวมีแต่แปะติดพื้นครับ ถ้ามันขึ้นจิบนี่ ว้าย งามเลย เมื่อกี้แล่นมาใกล้ๆ สมัยน้อยบ่กล้า น้ำมันเลิก ขนาดเหลียวเบิ่งด้วยสายตานี่ยังเลิกแล้วนะครับ ถ้าประมาณจักศอกหนึ่ง พู้นน่ะ ป๊าด ปลาตะเพียนมามีแต่แม่เฮาเนี่ย ปลาแหม แต่ว่ามันอยู่เลิกโพดครับ ป๊าด ลมก็แฮง นี่มันเป็นนำลมบ่ ปลามันก็บ่จิบ เอา ชมต่อไปครับ นี่ครับ เพื่อน ตัวบักใหญ่เลยครับ พู้นน่ะ แล่นมาซื่อๆ ติดพื้นเลย โอ้ น่าจะจิบให้จักหน่อยเนาะ ว่ามันสิจิบ โอ้ย เฮ้ย ปลาจิบลืมกดเซฟ โอ้ย โอ้ย พี่น้องเอ้ย บัดปลามาจั่งซี้ลืมกดเซฟ จั่งซี้ต้องย้ายหมายซะแล้วครับ ปลาหลายบ่แพ้ครับ ลอยมาเห็นฮอดโต แต่มันอยู่เลิก มันเมตร 2 เมตรพุ้นล่ะ 2 เมตรกว่าพุ้นล่ะ โอ้ย พ้อตัวหนึ่งขึ้นจิบ <laughs> เล็งต้องโดน ลืมปลดเซฟ โอ้ เอ้ย มาเบิ่งหมายนี้ครับ เห็นปลามันแล่นขึ้นแล่นลงอยู่นี่ครับ หาเตียนมีตัวใหญ่ พี่น้องเอ้ย ข้ามหัวไวโลด โอ้ย โอ้ย โอเคครับ เอา คลิปนี้ก็ขอจบไปส่ำนี้นะครับผม ไว้ชมผลงานตอนแลงครับผม สวัสดีครับ